อ่ะส่วนช่วงนี้นะคะ อาชีพติดป่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมพูดถึงปลาสวยงาม หลายคนก็นึกถึงปลาคาร์ฟปลาทองปลากัด
ครับ อา
แต่วันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือปลากระเบนเขาบอกว่ามีการเพาะพันธุ์ปลากระเบนสวยงามส่งออกเป็นที่นิยมของต่างประเทศมากเขาบอกตอนนี้นิยมจนเพาะพันธุ์กันแทบไม่ทันเลยละค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ เป็นบ้านของคุณวิจิรโรจน์เขาดัดแปลงพื้นที่หลังบ้านแล้วก็ใต้ถุนทำเป็นบ่อเพาะพันธุ์เลี้ยงปลากระเบนสวยงาม
ครับ
โดยปลากระเบนน้ำจืดตระกูลหางสั้นก็มี สามสี่ สายพันธุ์ด้วยกัน คือความสวยงามเขาเนี่ยลายเขาจะคล้ายหินอ่อน
โอ้โฮ
มีทั้งลายจุดขาวดำก็มี ลายเผือกก็มี
ครับ
แต่ละตัวเนี่ยลวดลายเขาจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร้นะ
โอ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
ใช่โอ้ยน่ารักเชียวอย่างนี้
ครับ
ราคานะก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นบาทเลยทีเดียว
โอ้โฮ
ส่วนการส่งออกเขาเน้นส่งออกโกอินเตอร์ค่ะ เดี๋ยวน้องจะโกอินเตอร์ไปทางอเมริกาแล้วก็ยุโรป
ครับ
ออเดอร์เข้ามามากมายเลย
อยู่แถวเอเชียไม่ได้อากาศร้อน
เอเชียอาจจะไม่ค่อยชอบ น้องชอบอากาศหนาวไปทางนู้นเขาบอกตอนนี้เพาะพันธุ์กันแทบไม่ทันเลย
<laughs> ครับ
ก็ทำให้ราคาปลากระเบนดีดสูงขึ้นไปเป็นเท่าตัวเลยซึ่งคุณจิรโรจน์ได้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยเริ่มจากความชอบก็สนใจหาความรู้ลองเพาะเลี้ยงเล่นๆทำเป็นรายได้เสริม
เริ่มจากตอนแรกก็ชอบก่อนครับพอพอชอบแล้วก็ มันมีตลาดช่วงนั้นก็เริ่ม
กลายเป็นว่าตอนนี้กลายเป็น
ตลาดใน
หือ
อาชีพหลักไปแล้ว
ครับ
ปัจจุบันเพาะพาเพาะพันธุ์ปลากระเบนน้ำจืดตระกูลหางสั้น ก็จะมีการนำเข้ามาจากทั้งอเมริกาใต้ บราซิล เปรู โคลัมเบีย ประมาณ สามถึงสี่ สายพันธุ์นะ แล้วก็มีตระกูลไฮบริดด้วยก็คือลูกผสม
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งเขาบอกปลากระเบนส่วนใหญ่ก็จะมีอายุเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ปี เนื่องจากเลี้ยงในระบบปิด และก็ต้องการต้องมีความเข้าใจเป็นอย่างดี ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงน้องก็มีทั้งเนื้อกุ้งเนื้อปลาเนื้อหอย และก็กระเบนเนี่ยเป็นสัตว์กระดูกอ่อน ก็คืออ่อนไหวต่อการใช้สารเคมี ดังนั้นสิ่งสำคัญคือน้ำเนี่ยต้องสะอาดมากๆ เวลาเขาป่วยเนี่ยเขาบอกว่าใช้แค่น้ำเกลือในการรักษาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหรือว่าถ้าเกิดสนใจอะไรลองถามเขาก็ได้นะพี่จิรโรจน์เขาก็จะให้คำแนะนำได้ค่ะ
ครับ อื ม นะฮะเป็นอาชีพเสริมตอนแรกๆตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักแล้ว
โอ้ก็น่ารักดีนะ ใช
ส่งไปท่วีปยุโรปด้วยอเมริกาด้วยโอ้โฮตัวเป็นหมื่นนี่ไม่กี่ตัวนับสิ
ส่งออกเลย โอ้โห
อื้อฮือ
รวยเลยทีเดียว
ขอให้ร่ำรวยก็แล้วกันนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ